ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเรื่องtoytoy กับผมเหมือนคนทอยอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้เราจะมารีวิว ป๊อป Zoro โอเคมาดูหน้ากล่องกันก่อนอันนี้โลโก้ One Piece โอเคขอหยัดนิดนึงนะฮะเนื่องจากกล่องค่อนข้างใหญ่ โลโก้ One Piece นะครับ One Piece Film Z แมวเงินแมวเงินก็คือ Lot HK นะครับอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้อันนี้เป็น MegaHouse อ่ะแล้วโลโก้ปั๊บอยู่ตรงนี้ชื่ออยู่นี่นะครับ Zoro อ่ะหน้ากล่องเป็นนี้ ต่อไปมาดูข้างกล่อง ข้างกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นรูป Zoro กับโลโก้ตัว Z ข้างกล่องสองข้างจะเป็นเหมือนกันนะครับก็คือ Zoro แล้วก็ตัว Z ด้านหลัง ก็จะเป็นภาพ preview ของ Zoro นะครับ3ช่อง มีโลโก้ป๊อปอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวอย่างการต่อ อ่ะอันนี้เป็นรายละเอียดน่าจะเป็นคำเตือน ด้านบน เหมือนกับด้านข้างก็คือมีรูป Zoro แล้วก็ตัว Z โอเคเราจะมาเปิดกล่องกัน ครับหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาเมื่อกี้ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นนะครับก็จะมี ดาบให้3เล่ม part หัว2อันที่ค้ำผ้าคลุม1ผ้าคลุม1นะครับเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่า ก็ นี่ ก็หัวจะถอดเปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้หัวไหนเดี๋ยวถอดให้ดู อันนี้ ก็ โอเคเอาเป็นหัวธรรมดาใส่เข้าไปแทน อันนี้นะฮะ แล้วก็ดาบ ก็จะมีอันนี้ซังไดฮิเทสึ โอเค นี่นะครับแล้วก็ซูซุย ส่วนวาโดขอไม่ต่อแล้วกันเพราะว่าเปลี่ยนเป็น part หัวธรรมดาแล้ว ก็เอาผ้าคลุม ใส่เข้ามา เสาค้ำผ้าคลุมก็จะอยู่ด้านหลังอยู่ประมาณนี้ นี่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวอย่างเต็มตัวกันดีกว่า ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวเต็มตัวของ Pop Zoro Movie Film Z นะครับ ก็คือตัวนี้สูงประมาณ 24 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็น PVC ทั้งตัวยกเว้นส่วนดาบนี่ผมว่ามันค่อนข้างคมอ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ก็สำหรับเทปนี้เราขอลากันไปก่อนนะครับ คนที่ชอบหรือถูกใจเราขอฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ